สมองของฉันจดจำแต่เรื่องราวดีๆและดึงดูดสิ่งดีงามเท่านั้น ฉันมีมันสมองระดับโลก สมองของฉันเรียนรู้ได้อย่างยอดเยี่ยมเสมอ สมองของฉันนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาให้กับฉันตลอดเวลา สมองของฉันอัจฉริยะระดับโลก สมองของฉันบรรจุความรู้ชั้นยอดเยี่ยมไว้ให้กับตัวเอง สมองของฉันสั่งการแต่ด้านดี ฉันมีสมองสุดแข็งแรงและทรงพลัง สมองของฉันสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับโลกใบนี้ ฉันมีสมองมหาเศรษฐี ฉันมีสมองแห่งปัญญา สมองของฉันได้รับการประทานพรมาจากพระเจ้า สมองของฉันสั่งการดุจยักษ์จินนี่ ทุกความคิดด้านดีของฉันล้วนเป็นจริงเสมอ สมองของฉันสร้างแต่พลังด้านดี สมองของฉันสร้างแต่ความเจริญรุ่งเรือง สมองของฉันสร้างความมั่งคั่งอย่างไม่มีที่สิ้นสุด สมองของฉันนำพาการเปลี่ยนแปลงมาให้กับโลกใบนี้